ครับสวัสดีครับ คนฟาร์มกุ้ง channel นะครับวันนี้ก็สิมาพามาเมืองคลื่นทะเลนะครับ ฟาร์มกุ้งเขาว่าเป็นจังไดนะครับ นี่ก็จะเป็นท้ายฟาร์มนะครับ คลื่นลมก็แห้งๆครับช่วงนี้ เห็นกุกรมอุตุนิยมก็เห็นเพิ่นประกาศมาว่าช่วง วันที่ยี่สิบสามนะครับ ถึงปลายเดือนนะครับคลื่นลมจะแรงนะครับ นี่ครับ ก็สิพามาเบิ่งคลื่นลมนะครับ โอ้น้ำทะเลมันคือซัดแห้งเลยครับ เป็นตาย่านเนี่ยครับนี่ครับ ระวังกันเด้อครับชาวสุราษฎร์ธานี แล้วก็เขต ใต้ล่างนะครับ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ครับ ช่วงนี้คลื่นลมก็แรงแรงนะครับ เรือเล็กเรือหยังก็ ฟังกรมอุตุนิยมให้ดีนะครับ บ่จำเป็นกับบ่เป็นถ้าออกจากฝั่งนะครับให้คลื่นลมสงบก่อน ค่อยออกครับ ครับนี่ก็เขตฟาร์มนะครับน้ำก็กัด กัดเซาะตะลิงไปหลายเติบอยู่ครับ ครับเศษไม้ ก็หลายหลายครับ ก็เป็นเขตป่าชายเลนนะครับ ขนาดว่าเอาไม้เอายังมากดก็ยังบ่ค่อยอยู่นะครับ น้ำแรงๆครับ ก็ฝากพี่น้อง ชาวใต้นะครับระวังนะครับช่วงนี้ ฟ้าฝนฟ้าหยังมันก็บ่ค่อยปกติเลย มาที่ก็ มากับน้ำ ก็ระวังนะครับ ฟังกรมอุตุนิยมดีๆนะครับ ครับก็ขอฝากนะครับครับสวัสดีครับ